พามาดูบ้านราคา สอง ล้านกว่าๆที่ได้ feel เหมือนบ้านเดี่ยวที่สุชารีพลัสลำลูกกาคลอง เจ็ด หลังนี้ค่ะ บ้านแฝดผนังไม่ติดกันได้ความเป็นส่วนตัวเดินได้รอบๆบ้านเลยนะ หน้าบ้านจอดรถได้ สอง คันสบายๆค่ะ ขึ้นลงรถได้ง่าย ประตูบ้านเป็นกระจกบานสไลด์บานกว้าง รับแสงเข้าตัวบ้านได้ดี ชั้น หนึ่ง Common Area เนี่ยเขาจะเป็นแบบ Open Plan เชื่อมต่อกันได้สะดวกค่ะ ทั้งมุมนั่งเล่นรับแขกขนาดใหญ่ โปร่งสบายด้วยช่องแสงรอบบ้าน จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัว ทั้งโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่ง โต๊ะกลาง และชั้นวางทีวี ต่อเนื่องกับมุมรับประทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด สี่ ที่นั่งกำลังสวย โซนครัวอยู่ด้านหลังบ้านค่ะ ทำเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน มุมเตรียมอาหารได้ลงตัว หรือว่าใครจะกั้นห้องเพื่อความเป็นสัดส่วนชัดเจนก็ทำได้ไม่ยากค่ะ มีห้องน้ำที่ชั้น หนึ่ง รองรับการใช้งานได้สะดวก ชั้น สอง เป็นพื้นที่ของ สาม ห้องนอน เรามาดู Master Bedroom มันก่อนค่ะ ห้องนอนใหญ่ที่สุดได้วิวด้านหน้าบ้านกับกระจกเข้ามุมบานกว้าง พร้อมระเบียงส่วนตัว ภายในห้องวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้สบายๆ วางโต๊ะข้างเตียงได้ สอง ฝั่งค่ะ มีพื้นที่จัดมุมนั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติม วางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ลงตัว พร้อมห้องน้ำส่วนตัวที่แยกพื้นที่การใช้งาน ฟังก์ชันครบค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางจะอยู่กลางบ้านนะคะ ใช้งานสะดวกสำหรับห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม ที่อยู่โซนด้านหลังบ้าน ทั้ง สอง ห้องนอนวางเตียง สามจุดห้า ฟุตกำลังเหมาะ ทำเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องอเนกประสงค์รองรับการใช้ชีวิตอื่นๆก็ได้ เช่นห้องทำงาน ห้องเล่นเกมก็น่าสนใจค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่ว่าเป็นพื้นที่การใช้ชีวิตนะคะ มีส่วนกลางให้ใช้งาน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนสีเขียว ถนนกว้าง สิบสอง เมตร ทั้งโครงการ บ้านทุกหลังอยู่ติดถนนเมนค่ะ บรรยากาศน่าอยู่ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง main gate สี่ ช่อง แยกโซน Resident และ Visitor ค่ะ ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย สุชารีพลัส ลำลูกกาคลอง เจ็ด มีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดพร้อมอยู่ บ้านแฝดเริ่ม สองจุดหกเก้า ล้านบาท บ้านเดี่ยวเริ่ม สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท ตอนนี้มีโปรด้วยนะคะ ถ้าสนใจคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ หรือว่าจะแวะไปชมบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ